ข้อแรกนะคะสถานะของผู้ร้องเราก็บอกเลยค่ะว่าผู้ร้องเกี่ยวข้องอย่างไรกับผู้ตายถ้าเขาบอกว่าผู้ร้องเนี่ยเป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายนั้นคุณก็จะต้องแยกสำเนาใบสำคัญขออภัยค่ะไม่ได้แยกนะคะแนบสำเนาสำคัญใบสำคัญการสมรสมาด้วยนั่นเองนะคะท่านจะบอกว่าท่านเป็นภรรยาเขาโดยที่ไม่มีใบสำคัญการสมรสไม่ได้นะคะในละครก็คือฉ่ำโอเคไหมคะต่อไปค่ะการตายและภูมิลำเนานะคะนายเศรษฐีรุ่งเรืองทรัพย์นะคะถึงแก่กรรมนายเศรษฐีรุ่งเรืองทรัพย์ตายนะคะถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 66 แพทย์ได้ลงความเห็นว่าหัวใจวายตายนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรากฏตามสำเนาใบมรณบัตรนั่นเองนะคะเบียร์ไม่ห่วงท่านเรื่องการบรรยายนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นแนะนำท่านนิดนึงนะคะว่าอย่าลืมในการแนบเอกสารต่างๆนั่นเองเนาะ ขณะถึงแก่กรรมค่ะตัวของตัวจำเลยตัวของไม่ใช่จำเลยค่ะตัวของผู้ตายเนี่ยมีภูมิลำเนานั่นเองนะคะปรากฏตามสำเนาใบทะเบียนราษฎรนะคะเอกสารปรากฏท้ายคำร้องหมายเลข3นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ เราก็จะบรรยายถึงในส่วนของทรัพย์มรดกอันนี้ในส่วนของเอกสารของทุกท่านมีอยู่แล้วเนาะในหน้าที่37นะคะเรามีเหมือนกันเป๊ะ นะคะในหน้าที่ข้อที่3นะคะนอกจาก บรรยายแล้วนะคะว่า ข้อ2เนี่ยเราบรรยายการตายข้อ3เนี่ยเราจะบรรยายในถึงทรัพย์มรดกแล้วก็ทายาทนั่นเองค่ะทีนี้กรณีถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้นะคะก็บอกว่าผู้ตายไม่ทำพินัยกรรมทรัพย์มรดกให้แก่ผู้ใดและไม่ได้ตั้งผู้ใดให้เป็นผู้จัดการมรดกดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องบอกด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยมีทรัพย์มรดกอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นมีเงินฝากเนาะเวลาอ้างเราก็อ้างตามบัญชีทรัพย์สินนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีทายาทมีสิทธิ์รับมรดกกี่คนเราก็อ้างตามบัญชีเครือญาตินั่นเองมีหลายท่านถามนะคะตัวเบเองก็สงสัยหรือถ้าเกิดว่าใครไม่สงสัยสงสัยหน่อยก็ได้นะคะคือมันมีกรณีเรื่องที่ว่าอุ้ยติวเตอร์ทำไมอันนี้เนี่ยไม่อ้างสำเนา แล้วทำไมเอกสารอย่างอื่นอ้างสำเนาอันนี้ไปถามท่านอาจารย์ภาคกลางวันมานะคะท่านอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาให้ร่างอะไรก็เขียนของจริงไปเลยในเมื่อเขาไม่ได้ปรากฏว่าเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องสำเนาอะไรท่านก็เขียนตามข้อเท็จจริงไปเลยย้ำนะคะใช้เฉพาะการเขียนตอบเนติบัณฑิตนะคะท่านอย่าลุกลามไปถึงการสอบตั๋วนะคะการสอบตั๋วเนี่ยให้ยึดจากตัวของติวเตอร์พี่ดิวนะคะแล้วก็ติวเตอร์พี่โอ๊ตไปนะคะถ้าสอบเนเนี่ยเอาเท่านี้ เอาเท่าแบบหลวมๆชิวๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไปสอบตั๋วนู่นเลยค่ะพี่ดิวพี่โอ๊ตนะคะแน่นๆตับๆนะคะล่าสุดไปเห็นสไลด์พี่แกมาสวยมากนะคะว่าจะขอละนะคะต่อมาค่ะนอกจากบรรยายแล้วนะคะว่ามีทรัพย์มรดกอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกเป็นใครบ้างนะคะแล้วก็จะบรรยายเหตุขัดข้องค่ะเหตุขัดข้องของผู้จัดการมรดกรู้เลยนะคะว่า ใช้เงินบ่ได้ มีเงินในบัญชีอยากใช้คนตายไม่ได้ใช้คนเป็นอยากใช้คนเป็นใช้ไม่ได้ก็เลยมีเหตุขัดข้องนี่แหละค่ะคือผู้ร้องไปติดต่อขอเบิกเงินตามบัญชีเพื่อมาจัดการมรดกแต่ทายาทต่อไปค่ะแต่ปรากฏว่าธนาคารเนี่ยแจ้งว่าไม่สามารถเบิกเงินจ่ายไว้ได้เว้นแต่จะมีคำสั่งแต่งตั้งผู้ร้องเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายเสียก่อนด้วยเหตุนี้ผู้ร้องจึงต้องอาศัยบารมีศาลเป็นที่พึ่งนั่นเองทีนี้เราก็ต้องอธิบายต่อไปค่ะว่า เขามีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างเนาะก็คืออย่างแรกเนี่ยต้องดูก่อนนะคะว่าเขามีหนังสือยินยอมไหมอะไรไหมนะคะเพราะว่าในกลุ่มของทายาทเนี่ยทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกมีหลายคนใช่ไหมคะก็ต้องได้รับหนังสือยินยอมเข้ามานะคะอย่างเช่นเดิมนะคะเรื่องของสำเนาก็ข้ามๆไปนะคะก็อ้างเอกสารจริงไปได้เลยนะคะย้ำเฉพาะในการส่วนของสอบเนเฉพาะสอบเนเท่านั้นนะคะสอบทนายให้ยึดที่พี่ดิวและพี่โอ๊ตโอเค ทีนี้ถัดมาค่ะในเรื่องของคุณสมบัตินะคะก็เป็นไปตามกฎหมายเลยบุคคลไม่ได้เป็นบุคคลผู้ร้องไม่ได้เป็นบุคคลวิกลจริตไม่ได้เป็นคนที่ถูกศาลสั่งให้เป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถไม่ได้เป็นบุคคลผู้มีหนี้สินล้นพ้นตัวไม่เคยถูกพิพากษาเป็นบุคคลล้มละลายอันนี้ถ้าออกก็คือก็ต้องจำนะคะส่วนสุดท้ายเนี่ยก็ ขอศาลค่ะจึงขอประทานกราบเรียนมาเพื่อขอศาลได้โปรดกรุณาไต่สวนคำร้องและมีคำสั่งตั้งผู้ร้องเป็นผู้จัดการมรดกนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมลงในส่วนของควรมิควรแล้วแต่จะโปรดด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ part ของการลงลายมือชื่อนะคะก็เว้นว่างๆไว้แบบนี้ได้เลย